ก้องวายุทำอะไรก็มีประเด็น หลังจากโพสต์คลิป ชาวเน็ตโฟกัสสิ่งนี้ ก้องวายุ โพสต์คลิปเกิดประเด็นอีกแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะมื้อนี้อุ้มกสิมีข่าวมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะผู้ใดยังบ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อเพื่อที่จะได้ทันข่าวทันเหตุการณ์รายวันเด้อค่ะ ล่าสุดก้องวายุค่ะพี่น้องหลังจากทำการแสดงจากสมุทรสาครนะคะ จะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่จังหวัดนครพนมค่ะ ก่อนที่จะไปนครพนมนะคะ ทุกคนก็แวะทานข้าวที่เซเว่นก่อนค่ะ หลังจากที่กำลังทานข้าวนะคะ ก้องวายุก็ได้บันทึกคลิปในการนั่งทานข้าวไปด้วยนะ แล้วก็ ทำคลิปขอบคุณบ้านฮักนะคะ ที่ให้กับข้าวมาทานกัน ซึ่งก้องวายุโตเกียวมิวสิคค่ะโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของตัวเองบอกว่า ขอบพระคุณข้าวน้ำจากบ้านฮักครูชินจัง บ้านฮักแดนเซอร์ บ้านฮักสแตมมากๆครับ หลังจากนั้นก็ทานไปด้วย กินไปด้วยแล้วก็ถ่ายบันทึกคลิปวิดีโอไปด้วยค่ะ แล้วก็โพสต์ลง หลังจากนั้น FC และชาวเน็ตมาคอมเมนต์รัวๆค่ะ ก่อนที่เราจะมาฟังคอมเมนต์ เราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
อะไร
สวัสดีครับผมมื้อนี้เฮากับมา อยู่หน้าเซเว่นอย่างเก่านะครับผมกำลังสิ เดินทางไปสู่ นครพนมนะครับผมถ้าแต่
หาวา
ว่าอย่าง
กุ้งหาวากุ้ง
ถ้าแต่ อ๋อ ถ้าแต่แล้วงานจาก
สหพันธ์
สมุทรสาครนะครับผมถ้าแต่แล้วงานจากสมุทรสาครนะครับกำลังสิเดินทางไป เนี่ยก็
นคร
นครพนมนะครับผมก็ได้มากินข้าวกินน้ำนะครับผม
ตำบลข้อซ่อง
นี่นะครับผมโอ้ยหลายอย่างหลายอย่างแนว พี่วัดปากีนะครับผมแดนเซอร์ทุกคนเรานะครับผม ทีมงานเท่ากับเขาที่เป็นอยู่นะครับผมแล้วก็ออกมากินน้ำกันนะครับผมขอบคุณนั่น อัน แม่ค่ำนะครับผมแม่ค่ำผู้สิ้นจังนะครับผม
ในคำมัด
แม่ค่ำ เพิ่นเอากุ้งเอาเกึ่งมาให้ ปลาพงปลาเผา มาจากพี่ปุ้ยนะครับผมขอบพระคุณนะครับผมจาก
ขอบคุณครับ
บ้าน แดนเซอร์นะครับผมหลายๆอย่างนะครับผมกินอยู่น้ำกันนะครับผม
แมนครับผมกินน้ำกัน
และสีซิมสู้พี่สู้น้องฟัง
อยากได้อัน
มีหอดศาสตร์ครับผมมื้อนี้มีศาสตร์นำ
ฮะ ล้างหน้าล้าง
มาเลยครับพี่น้องมากินน้ำกันมากินครับพี่โบ๊ทเจ้าจะกินหลายนี่ นี่ ปลาหมึกนี่เขาห้ามกินเลยได้นี่ เพ่งบอกเพ่งเฮ็ด ปลาหมึกเนี่ยจะหูจักตัวมันเนี่ยหลายนี่ เฮ็ดสตรองหลายนี่ เขาเอิ้นยังออกมาแม็ก แคสลอนอีหยังเซลอน
คอเลสเตอรอล
เออคอเลสเตอรอล เออคอเลสเตอรอลหลาย บอกปลาหมึกนี่แม่ปลาหมึกนี่มันคอเลสเตอรอลหลายเออมันคอเลสเตอรอลหลาย
แปลว่าอย่าง
มันจะเพิ่มน้ำหนักเข้าหลาย
กินมันก็เพิ่ม
คอเลสเตอรอลนั่นแหละ เงย จะกินหลายหลายพอเยบด เขายังมันขึ้น
เฮ้ยแล้วกิโลแล้วเห็นหน้านี่ น้องถือแรง
พอยนี่กินได้บ่หลายปานไหนเนี่ย พอกินซ้ำอิ่ม
มาเอิญจะกินเบิร์ดพอกับกิน
ซ้ำอิ่มผมกับเบิร์ดเขา30
มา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 
นี่ครับผมตำตอน น้องแซ่บต้มนะครับ
แล้วแกปูเป็นจะได้แล้วไล่แล้วนะ
แกปูอะไร
แกกุ้ง
โอ้ย
นี่น้องอาร์ม เอา น้องอาร์ม
สวัสดีนะคะทุกคน
ขอบคุณ
น้องน้ำนะครับผม
ต้มตาตะวันนะคะ ขอบคุณบานทางผู้ชิมจาก หลายๆบ้านนะคะเนี่ยมานั่ง
ได้ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
โอ้เสียไป
ค่ะหลังจากพี่น้องได้ชมคลิปของก้องวายุแล้วใช่ไหม พี่น้องโฟกัสส่วนใดคะพี่น้อง ต้องเท้าความก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทางทีมงานโตเกียวมิวสิกเนี่ยเคยไปนั่งกินข้าวหน้าเซเว่นนะคะ มาที่นี่เวลาเพิ่นกินนะคะเนาะเพิ่นเอากับเขานะคะพี่น้องว่างบนพื้นจะว่างบนพื้น แล้วก็จะมีชาวเน็ตแล้วก็แม่แม่ FC เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ไม่ได้นะ วางพื้นเนี่ย พื้นสกปรกเวลาคนไปเข้าห้องน้ำออกมาจากห้องน้ำก็เดินผ่านตรงจุดนี้ อาจจะมีเชื้อโรคอาจจะมีความแบบ อะไรอะคะคือแบคทีเรียหรือความไม่สะอาดประมาณนี้ ถ้าน้องๆทีมงานจะทานก็อยากจะให้พกเสื่อ พกสาดมานำเด้อบัดหนาจังสิไดปูนางกินนะคะ FC ทุกคนเป็นห่วง พอมาถึงคลิปนี้ค่ะ ที่ทางก้องโพสต์ลงไปค่ะพี่น้อง FC หลายคนนะคะ แล้วก็ชาวเน็ตหลายคนค่ะ ก็มาโฟกัสนะคะ บอกว่า มีเสื่อแล้วค่ะ รอบนี้นะคะเนาะทางทีมงานเพิ่นกสิได้เข้ามาอ่านคอมเมนต์ของ FC เนาะกสิมี FC แล้วก็ชาวเน็ตนะคะ เขามาคอมเมนต์เพิ่นก็เห็นล่ะค่ะแล้วก็เพิ่นก็เอามาปรับปรุงเอามาแก้ไขจากที่บ่เคยมีสาดก็มีสาดจากที่บ่เคยมีเสื่อก็มีเสื่อเนาะค่ะเนาะ นะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ คือบางครั้งน้องอาจจะลืมมองตรงจุดนี้เนาะก็ได้พี่ๆแม่ๆ FC นะคะคอยแนะนำน้องก็ไปปรับปรุงเพิ่นอาจสิมองนึกบ่ถึงอะเนาะค่ะเนาะว่าต้องใส่สาดปูกินเด้อว่าซั่นมันจังสิเป็นตาเบิงแล้วก็เหมาะสมเพิ่นว่าค่ะ มาเรามาฟังคอมเมนต์ของ FC กันค่ะ คอมเมนต์แรกนะจ๊ะบอกว่า มื้อนี้มีสาดปูกินข้าวแล้วแซ่บๆเด้อทุกคน กินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเดินทางกลับปลอดภัยจ้า สุดท้ายแล้วบ่าวก้องแกก็เป็นคนตลก ก็ดูน่ารักไปอีกเนาะ นั่นมีสาดนั่งกินแล้วที่นี่ ขอบคุณเจ้าของสาดแทนลูกๆโตเกียวเด้อจ้า กินแซ่บๆเด้อสิได้มีแรงสู้งานต่อไปว่าสันค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ บอกว่า ทีมงานโตเกียวมิวสิกอบอุ่นรักกันเหมือนครอบครัวเดียวกันน่ารักที่สุดนะคะ สุดยอดได้สาดมาปูนั่งกินแล้วจ้า เมื่อคืนอยู่สมุทรสาครน่ารักทุกคนเลยคอมเมนต์ต่อมาค่ะ มื้อนี้มีสาดปูกินแล้ว ปูสาดแล้วดูดีนะ สะอาดขึ้นสบายใจ FC ว่าสันค่ะ มีเสื่อปูแล้วดูดีมากเลย เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ได้สาดปูแล้วขอบคุณแทนลูกโตเกียวมิวสิกค่ะเพิ่นว่า FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะเนาะทุกคนโฟกัสไปที่จุดเดียวกันค่ะ คือมีสาดแล้วเด้อเพิ่นว่านะคะเนาะอยู่ในคลิปนะคะก้องวายุเพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้มีสาดปูนั่งกินแล้วเด้อครับเพิ่นว่านะคะเนาะดีแล้วค่ะเนาะการที่เฮาสินั่งพื้นนั่งหยังนี่ถามว่านั่งได้บ่ก็นั่งได้อยู่แต่ตามหลักความเหมาะสมแล้ว ความสะอาดก็อยากให้ปูสาดห้องก่อนแล้วก็ค่อยกินข้าวนะคะเนาะจากความห่วงใยจากแม่แม่ FC และชาวเน็ตนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องก็เอาข่าวเข้ามาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะคะเด้อพี่น้องมีความคิดเห็นจังไดสามารถคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ